หว่างที่เพื่อนๆกำลังงงๆนะครับ ระหว่างนะครับเพื่อนๆที่ยังไม่ค่อยจะเชื่อนะครับ ว่าติขายเหรียญราคานี้จริง ๆ หรือไม่นะครับ จริงนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับป้าตุ้ยนะครับ สั่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะครับ ก็คือเหรียญตัวเนี้ยติขายนะครับ เหรียญนะครับ ยี่สิบห้า สตางค์กาญจนาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เหรียญละ ห้า บาทนะครับ เหรียญละ ห้า บาทป้าตุ้ยสั่งมาแล้วร้อยเหรียญนะครับ แล้วก็เหรียญห้าสิบ สตางค์นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สวยๆผ่านใช้นะครับ สวยๆผ่านใช้แบบนี้เลยนะครับ เหรียญละ ห้า บาทนะครับป้าตุ้ยก็สั่งมาอีก หนึ่งร้อย เหรียญนะครับป้าตุ้ยบ้านลีอ่างทองนะครับ สั่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และที่สำคัญนะครับ ตอนนี้ก็คือสั่งกันเข้ามานะหลายท่านแล้วนะครับสำหรับเหรียญนะครับ สอง บาทนะครับ เหรียญสอง บาทนะครับ ไส้ทองแดงนะครับ กาญจนานี้หายากนะครับ แต่ก็คละให้นะครับ ไส้ทองแดงนะครับ เพื่อนๆไส้ทองแดงนะครับ เลือกลายไม่ได้นะครับ ในกรณีที่เลือกลายไม่ได้นะครับติจะให้เพื่อนๆแบบไม่ซ้ำลายนะครับ ไม่ซ้ำลายเลยนะครับ นี่นะครับคือแบบไม่ซ้ำนะครับ เหรียญละนะครับ สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ เพื่อนนี่ก็คือป้าตุ้ยรับไปอีกนะครับ สิบ เหรียญนะครับ เป็น หนึ่งร้อย บาทนะครับ อยากให้เพื่อนๆโอนนะครับ อยากให้เพื่อนๆโอนนะครับแต่อยากให้เพื่อนๆโอนก็คือถ้าโอนเนี่ยค่าจัดส่งจะอยู่ที่ ห้าสิบเก้า บาทนะครับ แต่ก็มีบริการไปทางค่าจัดส่งที่ หนึ่งร้อย นะครับ ที่นะครับเพื่อนๆก็เต็มใจนะครับ แต่เงื่อนไขในการปลายทางได้นี่แหละครับ เพื่อนๆต้องกดติดตามนะครับ พอกดติดตามเสร็จปุ๊บแล้วเพื่อนๆก็ไปดูใต้โปรไฟล์นะครับ เพื่อจะไปหาอะไรนะครับ เพื่อหา ไอ ดี หา ไอ ดี นะครับ ไลน์นะครับ แล้วก็หานี่ครับเลขสิบตัวตัวนี้นะครับ เพื่อติดต่อตีเข้ามาให้ได้นะครับ ติดต่อได้ก็สามารถซื้อได้นะครับ สวยมากๆเลยนะครับเพื่อนเหรียญละ ห้า บาทขายจริงๆนะครับ แต่ขอขายทีละเป็น สิบ เหรียญนะครับ ขายให้เพื่อนๆทีละ สิบ เหรียญนะครับ ขายให้เพื่อนๆทีละ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ ถ้าซื้อเหรียญเดียวนะครับ เกรงใจค่าขนส่งครับ เหรียญละ ห้า บาทนะครับ เหรียญละ สิบ บาทนะครับ อ๋อลืมบอกครับลืมบอกครับเพื่อนในกรณีที่แบบว่านะครับ เพื่อนๆบอกว่าไม่เลือกลายตีเอามาเลย หนึ่งกิโลนะครับ ไม่เลือกลายซ้ำลายได้นะครับ ไม่เลือกลายนะครับ ซ้ำลายได้นะครับ เนี่ยครับกิโลละ สองพัน บาทนะครับตีขายนะครับเหรียญสองบาทนะครับ กิโลละ สองพัน นะครับ ได้ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญโอเค หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญเหรียญสองบาทนะครับ